สวัสดีทุกคนนะครับ ใช่นอนหลับสบายเลยครับ หลับสบายเหมือนแมวผมตอนนี้เลย ไอแมวก็หลับสบายแล้วเหมือนกันไม่สนใจใครละ เปิดเพลงเปิดเพลงกัน สวัสดีครับไหนซิ ไปนอนอยู่ใต้คอนโดแล้วครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดี พอฝนตกแล้วอากาศมันก็น่านอนอยู่นะ สวัสดีทุกคนนะครับ ไม่ได้มาไลฟ์หลายวันเลย ฮัลโหล สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับคุณเป็กพี่อาจขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ลูกผู้ชายมาตาพจน์เพิ่งจบไม่นาน ประมาณน่าจะประมาณเกือบเดือนหนึ่งหรือเดือนหนึ่งแล้วไหมครับขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ โอ้ยเนี่ยเสยไปเสยมาหัวกระเซิงหมดแล้ว รู้สึกว่าแบบมันจบไปนานมากๆแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวรู้สึกว่าอาทิตย์หน้าครับจะมีฟ้ามีตา ติดตามชมกันเยอะๆนะครับดูฟ้ามีตาไปก่อนนะจ๊ะอาทิตย์หน้า ohmphrayafai ก็เดี๋ยวรอกำหนด on air ครับ พี่แอมไปงานศพพี่ออกมาแล้วยังไปมาแล้วครับผม มันมีใครที่แอบมองคุณอยู่ Yes I have a good day แม่ผมสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน มีความรู้สึกว่าผมเริ่มยาว ยาวไหม อยากไปย้อมผมแล้วเพราะว่าโคนดำแล้ว เดี๋ยวพอโคนดำเยอะๆเดี๋ยวคนเขาจะรู้ไงว่าแบบไม่ใช่ฝรั่ง ละครบูเรื่องใหม่นามาเฟียจีนใช่ครับผมเรื่องภูเขาเงาพยัคฆ์ครับเป็นละครของค่ายพี่เวอร์เหมือนกันครับนายบีเวอร์ฟิล์ม ฝากติดตามด้วยนะครับผมสนุกแน่นอน ค่ายพี่เวอร์ก็คือเขาบูแบบจัดเต็ม บอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับผมมันแน่นอน สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วฉันนั้นเชื่อหมดใจ สวัสดีครับทุกคนมีใครไลฟ์อยู่ไหมเราหาเพื่อนดีกว่าไม่มีเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม น้องแมวผมไม่หลับแล้ว สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ค่อนข้างจะ happy เพราะว่าเปลี่ยนหลอดไฟแล้ว หลังจากที่เราใช้ไฟวงกลม เปิดมาเป็นเวลานาน กินแล้วครับผม แล้วก็ซื้อปลาทอดตัวใหญ่มากินด้วยแบบไม่ใช่ตัวใหญ่เป็นชิ้นๆแล้วก็ซื้อตัวเล็กๆมากินด้วย กินเยอะมากเลยวันนี้ จะบอกว่าแบบหลายวันที่ไม่ได้มาไลฟ์เพราะว่า เหมือน แอร์มัน แอร์มันล้างไปครบหกเดือนแล้วมั้งครับเจ็ดแปดเดือนแล้วมั้งแล้วก็แบบลืมไม่ได้ล้าง แล้วก็น้ำแอร์มันหยด พอมันหยดปุ๊บแบบก็นอนไม่ได้ก็ต้องปิดแอร์แล้วมันก็ร้อน แล้วซึ่งเมื่อคืน ซึ่งเมื่อคืนเราเอาแมวไปนอนข้างนอกเพราะว่าถ้าเอาแมวไว้ในห้องแล้วเปิดแอร์น้ำยามันจะหยดแล้วแมวมันจะไปกินน้ำยาแอร์ เป็นห่วงมันก็เลยเอาแบบ แต่ถ้าไม่เปิดแอร์ก็นอนไม่ได้ไงสวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคน เลิกแรกพบฉันเชื่อแล้วตอนเราสบสายตา ไม่ลืมเราไม่ลืมใครเลยเรา เราจำทุกคนได้แต่ว่าทุกคนลืมเราแล้วแหละเพราะว่าเราไม่ได้มาหลายวัน ใช่ไหม ทุกคนลืมเราแล้วใช่ไหม ใครยังไม่ลืมเราบ้าง อ้าว เพลงหายเลย อ่าเพลงฟัง พี่มีละครไหมครับ เห็นพี่แทนไปงานพี่อ๋อมด้วยใช่ครับผมไปวันที่ ดาราวิดีโอเป็นเจ้าภาพครับแล้วก็ไปวันเผาครับ มีรอนแอร์เรื่อง ohmphrayafai ครับแล้วก็ น่าจะอาทิตย์หน้าครับมีฟ้ามีตา พลิกบทบาทเลยแหละ ตลาดน่าจะจากใกล้ช่องเจ็ดพาเที่ยวสาวจะจากกับสมัยชัยนาหมายถึงว่าแบบอยากให้มีรายการอะเหรอครับ หรือว่าอะไรเอ่ย คงเดินจะไม่ไหวสวัสดีครับทุกคน เฮ้ยผมจะบอกว่า เซรั่มผมออกแล้วนะ ใครที่ อยากอุดหนุน ได้นะครับ ช่วย วัยรุ่นทำกิน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราจะเป็นดีเจ ดีเจ เสียงใสๆ คนนั้นเป็นใคร เคยฟังไหมมีใครเคยฟังเพลงนี้มั่ง สวัสดีครับทุกคน เราหายไปหลายวันเลย ลืมเรากันหมดแล้วหรือยัง สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ชื่อแทนนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อะไรนะครับ เคยเป็นเพื่อน เคยเพื่อนเป็นผู้ชายในช่อง YouTube ดัง ขออีกทีได้ไหมครับ ไม่เข้าใจ เมื่อไหร่จะกลับมาหาดใหญ่ครับ ยังไม่แน่ใจเลยครับพี่แคน แต่ถ้ามีเวลาก็อยากกลับไปเหมือนกันครับที่ถึงบ้าน ช่องเจ็ดเอาการ์ตูนมาสค์ไรเดอร์มาฉายหรือยังครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ไม่ได้ดูเลย เราดูการ์ตูนใน YouTube ตอนนี้เรา อุ๊ย I love TikTok I love TikTok I love TikTok
สองปีร้องทีหนึ่ง
วันก่อนไปอบรม TikTok มาได้แหละ ไปฟังเขาพูดมาก็เลยแบบ แต่ว่าก็อยากจะถามว่าคำว่า I love TikTok มันช่วยได้ไหมครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะช่วยไม่ได้ ก็เลยไม่ถามดีกว่าเดี๋ยวเขาด่าเอา
มีหลายคนแบบแท็กมาเยอะมาก
เป็นเพลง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  คิดจริงได้เปล่ารักเธอได้หรือนี่เพลงอะไรเอ่ย
เธอคือที่หนึ่งของฉัน เธอคือทุกอย่างของฉัน
อุ้ย
คือเหตุผลเดียวที่วิ่งตามฝัน
เสียงฟ้าผ่าเหรอ
ไกล เธอคงจะเหนื่อยจะล้า
เสียงดังมากเลยเมื่อกี้ดัง เอ้าไม่รู้ว่าแบบ เสียงมันเหมือนหม้อแปลงระเบิด เลย แต่ไม่รู้ว่ามันคือฟ้าผ่าหรือเปล่า น่ากลัวมาก
ลูกชาย
นี่คือเพลงอะไรเนี่ยเมษาจะกลับไป Hello Mama เฮ้ยผมชอบมากเลยพี่จ๋ายไททศมิตรกับ พี่โจอี้ภูวสิทธิ์ พี่อายุเท่าไหร่ครับพี่อายุยี่สิบหกครับ
ราคาเท่าไร หากขอบใจสักหมื่นล้านครั้งคงยังไม่
เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละเราจะมีแบบไลฟ์ ขายเซรั่มแต่ว่าเดี๋ยวรอ กำหนดกงกำหนดการอะไรออกก่อนนะครับผมเราจะทำเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว เรามันเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วไง <laughs> อะไรมาพูดกับใครวะ บ้าบอมากเลย สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับชื่อแทนครับยินดีที่ได้รู้จักครับ อ้าวจริงเหรอเรารุ่นเดียวกันเลยเหรอ มาซี่มาซี่สมายมาแล้วมาซี่สมายมาซี่ คุณไปขึ้นไลฟ์เลยแล้วคุณก็มาไลฟ์กับผม ผมหาเพื่อนคุยอยู่สวัสดีครับ สวัสดีครับใช่ครับเราคือเพื่อนกันหรือเปล่าอายุเท่ากัน สมายเราเซรั่มเราออกแล้วแหละ โปรโมทให้เลย มันมือชกไปแบบไม่ถามความสมัครใจของเพื่อนเลยบอกให้เพื่อนโปรโมทให้เลย พี่หล่อมากเลยค่ะขอบคุณครับ ไหว้ย่อกราบงามๆ เคยร่วมงานกับหนึ่งพี่หนึ่งชลัดใช่ครับเคยร่วมงานกับพี่หนึ่งชลัดครับเรื่อง ลูกผู้ชายไม้ตะพดครับ นี่คุยกับเพื่อนๆเรียกน้องแทนตลอดเลย เรียกน้องแทนก็ได้ครับดูเด็กดีแบบเป็นน้องแทน ตอนเด็กๆอะอยากแก่ แต่ว่าพอโตมาแล้วอะอยากเด็ก บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้เทียนา ขอบคุณของขวัญนะครับ มี ohmphrayafai รอ on air ครับแล้วก็ฟ้ามีตาครับ ฟ้ามีตาน่าจะอาทิตย์หน้าครับขอบคุณดอกกุหลาบนะครับขอบคุณครับ ลูกสบายดี เฮ้ยฟังเพลงนี้แล้วคิดถึงบ้านเลยอยากกลับบ้านเลย พี่แทนอายุยี่สิบหกครับผม พี่หนึ่งชลาจากภาพยนตร์ลองของใช่ครับผมเคยดูอยู่ครับ พี่หนึ่งเล่นดีพี่หนึ่งเก่งครับสุดยอดเป็นแบบปรมาจารย์อีกหนึ่งท่าน สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับชื่อแทนนะครับยินดีที่ได้รู้จักทุกคนครับ พี่ไลฟ์นานยังครับประมาณสิบ สิบกว่านาทียี่สิบนาทีได้ครับ ช่วงนี้ทำนู่นทำนี่ทุกวันเลยครับก็เลยแบบไม่มีไม่ค่อยมีเวลามาไลฟ์ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอเพลงได้นะจ๊ะ ไอแมวมันหลับสบายเลยอ่ะ ไอแมวมันหลับปุ๋ยเลย มีแสดงหนังอะไรไหมยังไม่มีหนังไม่มีภาพยนตร์นะครับแต่ว่ามีละครครับมี ohmphrayafai ที่รอ on air แล้วก็ฟ้ามีตาครับ แล้วก็ มีรายการหนึ่งรายการ ทางช่องเจ็ดเหมือนกันครับผมเร็วๆนี้ ใช่ครับไปงานมาด้วยครับ มันเป่าผมไม่แห้งแน่เลยอ่ะ มันเริ่มจะแบบมันเริ่มจะคันนิดๆ You know แม่ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหเขา ที่เรากินมื้อเย็นน่าจะต้องใส่ผงชูรสแน่เลย หิวน้ำมากเลย คนเยอะครับคนเยอะมากๆเลยครับ การเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงรอ โอ้โหเสียงเขาสุดยอดมากเลย ครับ TikTok Shop ขึ้นอะไรมา เร็วๆนี้นะครับผมเราจะเป็น TikToker ที่ว่าไลฟ์สดขาย สินค้านะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ทุกคนนะครับ ชื่อแทนนะครับยินดีที่ได้รู้จักครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ หาเพลงฟังหาเพลงฟังดีกว่าเพลงอะไรดี นี่ดีกว่า หมอกร้าย สวัสดีครับ เดี๋ยวจะลองแบบไลฟ์เช้าดูวันไหนแบบคนน่าจะเยอะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เคยมีความรัก ทุกอย่างรู้ว่าเราสองคน เมื่อก่อนเราเคยมีความฝัน วันนั้นพี่สมายไลฟ์คนเข้าดูเกือบพัน ใช่ครับ วันที่สมายไลฟ์ตอน ไปอัดขั้นรายการคนดูเยอะมากวันนั้น ก็ธรรมดาแหละ คนเขาสวยไง ชมแล้วอ้าวเขาไม่อยู่แล้ว อุตส่าห์ชม บอกกับฉัน ต่อผมไม่แห้งแน่เลย เหมือนหัวเปียก หรือฉันเป็นคนทำให้มันกลับกลายเป็นไม่แท้ อาจจะเป็นเพราะฉันเองที่ทำอะไรให้ใจเธอเป็นแผลแต่ฉันไม่รู้ตัว สวัสดีครับ คนที่เข้ามาใหม่ทุกคนนะครับ ไม่มีใครไลฟ์เลยเราจะได้แบบ ไปเมากับเขา จะเลยไม่รอผู้ชายคนนี้ เดี๋ยวคิดว่าแบบสักสี่ทุ่มน่าจะลงแล้วนะครับ ค่อยๆกลับมา เพราะว่าไม่ไลฟ์หลายวัน เข้าวงการมาได้ยังไงครับ ตอนนั้นช่องเจ็ดมีโปรเจกต์ New Star ครับผม ก็เลยส่งโปรไฟล์เข้ามาครับ แล้วก็ ก็ผ่านมาตามรอบตามรอบเรื่อยๆครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ผมยาวแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราสักพักเราก็จะนั่งเงียบเพราะเราไม่รู้จะพูดอะไร วันนี้เห็นเมฆบอกร้ายเข้ามาปกคลุมหัวใจ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เราไม่ได้ไลฟ์ไปประมาณ อาทิตย์หนึ่งได้มั้งหายไปเลย ได้ไป เอ็ม ซี Special บ้างยังครับพี่ยังเลยครับ อาจจะแบบเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรือเปล่า เราก็เลยแบบ อุ้ย เชือก เชือกมันลงไปใน น้ำของเฉาก๊วยปะล่ะ สักหมัดปะล่ะ อย่าท้านะได้ได้ไปถึงบ้านเดี๋ยวไปถึงบ้านเนี้ยเนี้ย เดี๋ยวเอาแมวไปกัดหูเลย <laughs> อะไรวะ พูดเยอะพูดเยอะเป็นมิสเตอร์บีนใส่เลย สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ไม่เป็นละ เป็นคนปกติดีกว่าไม่เป็นมิสเตอร์บีนแล้ว <laughs> พี่เจนพี่เจนไปงานต้นไม้วันไหนบ้างเผื่อแวะไปหา อันนี้สาระอันนี้พูดจริงๆแบบ เราจะไม่ตีกันสักหนึ่งวัน เดี๋ยวแวะไปหาจริงๆ สี่ห้าหก สี่ห้าหกสี่วันอะไรนะ ขอดูปฏิทินแป๊บ เอ่อสี่ห้าหกศุกร์เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์คิดว่าน่าจะไปได้ เดี๋ยวแวะไปหา อ้าว เพลงหายเลย อยากเห็นแมวพี่ค่ะแมวพี่หลับอยู่ครับไปหลับอยู่ไกลเลย แล้วก็ช่วงนี้จับตัวเยอะไม่ค่อยได้ด้วยมัน งอแงเป็นเด็กผู้ชายห่วงตัว มันเป็นเด็กผู้ชายห่วงตัว อ้าวทำไมกดไม่ได้ ใช่แฟนตาเฟสอะไรวะ สวัสดีทุกคนนะครับ เฮ้ยผมชอบมากพี่พี่เอก วันนี้ไม่แม้แต่เธอเพียงแค่ต้องการมันและไม่เป็นไร สวัสดีครับทุกคน เขารู้หมดเลยว่าไม่ใช้พรีเมียม จูจูอย่าบอกคนอื่นเขาจูไว้ ใช่เราไม่ได้ใช้พรีเมียมหรือถ้าแบบใครใจดีสมัครพรีเมียมให้เราก็ได้นะครับ หลอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา สวัสดีทุกคนครับผม เดี๋ยวสี่ทุ่มไปแล้วจะไปดูการ์ตูนต่อแล้วว่าช่วงนี้ติดการ์ตูน อยากให้พี่หนึ่งดันแทนเล่นภาพยนตร์ ขอบคุณครับขอบคุณครับก็น่าจะเป็นไปตามโอกาสตามเวลาที่เหมาะสมครับ ที่ตามหาการที่เธอส่งทุกความสุขที่ พี่แทนเล่นละครมากี่เรื่องแล้วครับเล่นมาสี่เรื่องครับมีฤทัยบดีมีดวงใจเจ้าป่ามีลูกผู้ชายไม่ตะพดแล้วก็ ohmphrayafai ครับ ดวงใจเจ้าป่าเราเล่นเป็นตำรวจแต่เราไม่ได้ใส่ชุดตำรวจเลย เป็นแบบ เป็นนอกเครื่องแบบ พี่ชาสวัสดีครับ ขอบคุณครับ พอแบบพี่ซาเข้ามาแล้วแบบพอสีผมควรเริ่มดำแล้วคิดถึงเมโม่เลยเนี่ย ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา กลับมาทำสีได้แล้วครับ ยังไม่มีโอกาสได้กลับไปเลยครับไม่รู้ว่าแบบ กลับไปอ่ะ จะกลับไปทำอะไรแต่ว่าอยากกลับเหมือนกัน ใช่ครับคนผมดำแล้ว อาจจะแบบ หาร้านที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามีแบบซบโอกาสที่เหมาะสมก็เดี๋ยวกลับไปซบอกเมโม่ครับผม เฮ้ยผมแนะนำเลยครับผมใครอยู่หาดใหญ่หรือว่าแบบพื้นที่ใกล้เคียงนะพัทลุงหรืออะไรแบบเนี้ยหรือแบบใกล้ๆหาดใหญ่ แนะนำร้านทำผมเมโม่ครับทำสีผมดีมาก โอ้ยนี่ทำแทนทำมาแบบ น่าจะหลายเดือนมากๆแล้วครับแบบหลายเดือนมากๆแล้วแบบยังไม่หลุดสียังไม่หลุดเลยเนี่ย แต่ว่าที่คนดำก็ก็เป็นไปตามธรรมชาติ เอฟเสื้อพี่แทน เอฟจริงไหม ผมแพ็คส่งเลยนะเอาเปล่า โอ้ยยุงยุงยุงไม่ตกอ่ะ พี่วีพี่วีเรามาไลฟ์กันดีกว่า ผมกดเชิญพี่วีไปแล้ว ทำไปสามเดือนแล้วใช่ใช่ครับสามยังไม่หลุดเลย พี่วีไลฟ์ไหม ผมกดเชิญไปแล้ว พี่ไม่ไหวทำไมอ่ะพี่วีมันเกิดอะไรขึ้นยังไงสิ มันเป็นอะไรสิ ได้ครับได้ได้เลย เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวไปหาที่บ้านคิดถึงคิดถึงครับ โอ้จริงพี่ฝนตกวันนี้ก็ฝนตกหนักเลย ฝนตกเยอะๆก็ไม่ดี
เทศกาลเจทั้งที ขอพรอย่างเดียวไม่พอ
ขอให้เธอมีชีวิตที่ต่าง
ถือศีลกินเจต้องเสริมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วย
สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวสักแป๊บเราไปแล้ว เงียบมากวันนี้ไม่มีใครไลฟ์เลยแล้วแบบวันแบบสามสี่วันที่ผ่านมามีใครไลฟ์บ้างไหมครับแทนไม่ได้เข้ามาเลย แบบกว่าจะถึงบ้านก็ค่ำทุกวันเลยครับแบบสี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนทุกวันเลย จริงวันนี้เงียบจริงไม่มีใครเลย สวัสดีครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน มีพี่ทศเมื่อวันก่อนกับเมื่อคืนไลฟ์ล้างจาน เป็นเรื่องปกติของทศครับไลฟ์ล้างจาน ขอบคุณนะครับกดติดตามขอบคุณนะครับ ไว้เดี๋ยวผมจะไปหาพี่วี แต่ช่วงนี้ต้อง ไม่ค่อยอยากกลับดึกกับพี่วีเพราะว่าแบบ มีลูกแมวนะครับเลี้ยงลูกแมวแบบสองเดือน กำลังซนเลย อืมอืมสวัสดีครับ อยาก คิด อยู่ เดี๋ยวถ้าคนดูเหลือแล้วแบบห้าคนเงี้ยเดี๋ยวผมไปเลย พี่ไปก่อนนะโรงเรียนฝนตกวันนี้ครับโอเคครับพี่วี ไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ มีแค่พี่เมฆกับพี่แทนสองคนที่เลย อ๋อ โอเคครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะไปแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ไม่ติดอะไรจะมาอีกครับ สวัสดีครับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ จากไป แล้ว กำลังหาแบบมีใครเป็นมีใครเป็นเหยื่อไหมจะมาไลฟ์กับเราไม่มีเลย สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ชวนสองสาว ครับผมเมื่อกี้สมายเข้ามาดูแล้วจะชวนสมายไลฟ์แต่ว่าแบบ นางไม่อยู่แล้วน่าจะติดธุระหรือเปล่าหรือแบบไม่ว่าง สักอย่างครับ เดี๋ยวสักแป๊บอุ้ยสี่ทุ่มแล้ว สี่ทุ่มแล้ว สี่ทุ่มแล้วไปไปดีกว่า ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ครับถ้าไม่ไปไหนอ้าวพี่คัดมาพอดีเลย พี่คัดอยู่ไหนจ๊ะออกไปเที่ยวเหรอ ไปเที่ยวหัวหินใช่ไหม อ๋อมันเข้ามาดูแล้วมันก็ไปละ โอเคครับไว้เจอกันครับทุกคน ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย